และนี่ก็คือเพลงของ LAWIN นะคะ เมื่อเธอเดินจาก ตอนนี้เจ้าตัวอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดเจนเนาะ
ได้ยินครับ
ค่ะ ได้ยินเพลงตัวเองด้วยใช่ไหม ได้ยินไหมเอ่ย
เมื่อกี้ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ <laughs> โอเค พอดีว่าเปิดเมื่อเธอเดินจาก นี่คือ LAWIN ใช่ไหมคะ เจ้าของเพลงนี้อะแนะนำตัวกับคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
Sunshine ก่อนเลยค่ะ
ผม LAWIN นะครับผมจาก Minimal Record ครับผมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ อา ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ แสดงว่าเราอยู่เชียงใหม่เหรอคะ
เป็นคนเชียงรายครับแต่มาเรียนที่เชียงใหม่ครับ
อ๋อ แล้วก็ทำค่ายเพลงกับ Minimal Record ใช่ไหมคะ ชื่อเพลงนี้ก็คือเมื่อเธอเดินจาก
ใช่ครับ
เพลงนี้ อะถามถึงเกี่ยวกับเพลงก่อน พูดถึงอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นตัวเนื้อเพลงนะครับผมก็จะเกี่ยวกับ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งอกหักมาแล้วก็มีการประชดประชันคนรักเก่าครับผมนะโดยรวมมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ตัดพ้อถึง
อืม ค่ะ
เหตุการณ์หรือว่าสิ่งของที่อาจจะเคยให้กันหรือว่าเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นครับ
ค่ะ อืม สิ่งของที่เคยให้กันนี่คือยังไง ขอคืน <chuckles>
เช่นเช่นประชดประชันว่าแบบดอกไม้ที่ให้ไว้ก็จะแบบเอาไปทิ้งหรือว่ารูปที่เคยถ่ายด้วยกันอาจจะไปเผา
<chuckles>
แบบนี้ครับผม
อ๋อ เอาไปทิ้งให้หมด จะได้ลืมได้ง่าย
ใช่
ๆ เนาะ <chuckles>
ครับ
แล้ว LAWIN มีส่วนร่วมอะไรบ้างคะกับเพลงนี้
ถ้าเป็นส่วนร่วมก็จะเป็นคนเขียนเนื้อแล้วก็เป็นคนที่ ทำทำไกด์ทุกอย่าง produce เองครับผมแล้วก็ให้คนอื่นมาช่วยอัดในเครื่องต่างๆครับผมเครื่องดนตรีชิ้นอื่น
ค่ะ
แล้วมันเรียบเรียงครับผม
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าแอบไปอ่านมาเหมือนกันในยูทูบอะ เห็นทำเองทุกตำแหน่งเลย ใช่ไหม หลาย ๆ อย่างนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือเราเรียนมาด้านนี้หรือเปล่าคะ หรือว่ายังไง
เรียนสถาปัตย์ครับผม
อ้าว <chuckles> ไม่เกี่ยวกับเพลงเลย
<laughs>
เรียนสถาปัตย์ แต่ก็แบบมีความสามารถทางด้านเพลงด้วยใช่ไหมคะ เราตั้งใจให้เป็น ให้เพลงของเรา ให้ตัวตนของเราเนี่ย อันนี้เป็นซิงเกิลแรกไหมถามก่อน
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกที่ออกในนามค่ายครับผม
อ๋อ เราต้องการให้ Mood and Tone ของตัวเราเอง แล้วก็ของเพลงออกไปทางไหนคะ
ถ้าเป็นในเพลงนี้ผมจะพยายามออกแบบให้ sound หรือว่าดนตรีให้เป็น ฟังก์ครับผมเชิงฟังก์แล้วก็มี groove ดนตรีจะมี groove หน่อยครับ
อืแต่ก็แบบ
เป็นในเพลง ครับ
บวกโทนแบบว่าพอปฟังง่ายนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้ว sound กีตาร์ดีมาก เรามี idol ไหมคะ
ถ้าไอดอลผมชอบจอห์นเมเยอร์ครับผม
อุ๊ย เดาไม่ผิด <chuckles> เราแอบเดาด้วยว่าน่าจะเป็น John Mayer ก็แสดงว่าชอบเพลงประมาณของ
<laughs>
John Mayer ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีความป๊อปอยู่ครับ
ก็คือ อืแล้ว sound กีตาร์ต่าง ๆ เราก็คิดเองหมดเลย
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วก็เพลงนี้ก็อย่างที่บอกกันไปเนาะว่าได้แรงบันดาลใจ เป็นเรื่องของตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัว อะไรอย่างงี้ไหมคะ ที่นำมาเขียนเพลง
ที่นำมาเขียนเพลงเนื้อหาของมันมันจะออกมาจากที่จริงแต่งจาก คอร์ดกีตาร์ครับผมเป็นกีตาร์แล้วก็พอ หา mood and tone ของโทนกีตาร์ออกมาแล้วก็คิดว่าเนื้อหามันก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
อาจจะประชดประชันเพราะว่าจะมี riff กีตาร์หรือว่าเป็นท่อนของกีตาร์ที่อาจจะ มีท่อนต่างๆหรือว่าเมโลดี้ต่างๆที่แบบ เป็นในทางนั้นครับเป็น
อืม
mood and tone เป็นประมาณนั้นก็เลยจินตนาการเนื้อหาของเพลงครับผม
ค่ะ อาก็จะต้องประชดประชันประมาณนี้แหละใช่ไหมแต่
ครับ
sound กีตาร์ดีจริงๆคุณผู้ฟังก็คืออย่างที่พูดกันไปว่า sound กีตาร์ดีมากก็คือฟังแล้วก็ดูได้ในยูทูบแล้วด้วยตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่า เล่าเรื่องยังไงบ้างคะสำหรับใน MV เพลงนี้
ใน MV นะครับผมก็โดย
ค่ะ
มันจะมีคำว่าเหมือนคำว่าหลอกหลอนในเพลงก็จะมีคำว่าเหมือน ผู้กำกับครับผมซึ่งเป็นเพื่อนเพื่อนกันก็ตีความมาว่า
ค่ะ
มันจะมีเหมือน ให้คำว่าแฟนเก่าหรือว่าที่เขาตีความไปเป็นเหมือนผีที่คอยหลอกหลอน
ค่ะ อื
หลอกหลอน
ม
ตัวเอกใน
อือฮึ
MV ครับผม ก็พยายามหลอกหลอนในซีนต่างๆ
อืม
ผ่าน
ค่ะ
สิ่งของต่างๆครับผมผ่านฉากต่าง
อื มค่ะแล้ว LAWIN เล่นเองด้วย
ๆครับผม
<chuckles> ยากไหมคะร้องเพลงกับการเล่น MV ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ยาก
ยากใช่ไหมอือฮึแต่ก็สามารถ
เล่นดนตรีดีกว่าครับ
<chuckles> เล่นดนตรีเป็นตัวเราเองมากกว่าใช่ไหม อา
ครับ
ก็สามารถที่จะไปดูได้นะคะเห็น LAWIN เล่นกีตาร์ด้วยนะคะร้องเพลงด้วยแล้วก็เล่น MV ด้วยสำหรับ MV เพลงนี้ สามารถที่จะไปดูได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ตัวเพลงนะครับผมก็จะ
ค่ะ
ถ้าเป็นทางสตรีมมิ่งก็จะอยู่ ของชื่อว่า LAWIN ครับผมในสตรีมมิ่งทั่วไปถ้าเป็น YouTube ก็จะปล่อยลงอยู่ในช่อง
ค่ะ
Minimal Record ครับผม
อืมค่ะ นอกจากเพลงนี้แล้วมี plan ที่จะปล่อยเพลงใหม่ๆออกมาเมื่อไรยังไงบ้างคะ
ภายในปีนี้ก็จะปล่อยประมาณ4-5เพลงครับผมที่กำหนดไว้นะครับผมก็แต่ยังไม่ได้มีกำหนดที่ชัดเจนว่าจะเป็นช่วงไหนหรือวันไหนครับ
อืม อืมแล้วโทนเดียวกันไหมคะเพลง ที่จะปล่อย
เพลงที่จะปล่อยต่อมาก็จะมีหลายโทนอยู่ครับผมที่จะออก
อือฮึ
เป็น
อืมก็
เป็นอัลบั้มแรกที่ทำกับค่ายก็เลยอยากลองในหลายๆมิติครับ
อืมค่ะตอนนี้ก็เชียร์เพลงนี้กันไปก่อนนะคะ
อ่ะครับผม
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนรอบข้างหรือว่าแฟนๆที่คอมเมนต์ในยูทูบบ้างหรือว่าที่เราได้รับทั่วไป
ผลตอบรับก็ดีกว่าที่คิดนะครับผมคือผมเคยทำ home studio ทำคนเดียวนะครับผมแล้วก็
อา
sound ของมันก็อาจจะ ไม่ได้มีความ คุณภาพของเสียงหรือว่าการอัดต่างๆก็อาจจะไม่ได้เท่ากับการมาอยู่ค่ายนะครับผมก็
อืม ค่ะ อื
feedback ที่ออกมาก็มีในหลายๆด้านในเรื่องของดนตรีหรือว่าเรื่องของ
ม
MV ก็มีก็เป็นผลตอบรับที่ดีกว่าที่คิดไว้ครับ
ค่ะ อืมแล้วพอมาทำกับค่ายเนี่ยตัวตนเรายังคงอยู่แบบกี่เปอร์เซ็นต์อะคะ
ตัวตนแทบจะอยู่100%เลยครับผมในด้านดนตรีนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทางพี่เมธหรือว่าเจ้าของค่ายเนี่ยผมเขาไม่ได้บีฟในเนื้อหาของเพลงหรือว่าแนวเพลงของผมนะครับก็
ค่ะ อืม
เปิดกว้างในการที่จะเลือกทำครับ
อืมให้เป็นตัวเองได้เลยแต่เป็นแค่เรื่องของการทำงานต่างๆก็จะดีขึ้นเท่านั้นเองใช่ไหมหมายถึงว่าเรื่องของการอัด
ใช่ ครับก็
sound ต่างๆอะไรอย่างงี้
ใช่ครับก็มีการอัดเป็นพวก ตอน production การอัดเพลงการทำ MV ก็จะมี process มากขึ้นครับผม
อืมค่ะก็โอเคมากๆคือเมื่อวานแล้วก็ตอนที่ดูข้อมูลเนาะแล้วก็เข้าไปดูเหมือนกันนะคะแล้วก็เห็นคอมเมนต์ก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูว่ามิวสิกวิดีโอที่แบบเป็นเพลงแนวนี้แล้วหลอกหลอนยังไงนะคะแอบน่ากลัวนิดหนึ่งก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้
<laughs>
MV ถ่ายที่ไหนคะเชียงใหม่ไหม
MV ถ่ายเชียงใหม่เลยครับ
อืมเผื่อใครที่อยากจะไปตามรอยบ้าง <chuckles> ไปเช็กอินตาม
<laughs>
MV บ้างนะคะ อะมีอะไรอยากจะฝากคนฟังไหมคะ
ก็
สำหรับเพลงนี้
สำหรับเพลงนี้ก็ตอนนี้ก็หาฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแล้วนะครับผมเมื่อชื่อเมื่อเธอเดินจากนะครับผมก็ถ้าเข้าไปในสตรีมมิ่งก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
search ว่า LAWIN LAWIN ครับผม แต่ถ้าเป็นช่องทางทาง
ค่ะ
YouTube ก็จะเป็นช่อง Minimal Record ครับ
โอเคค่ะแล้วช่องทางส่วนตัวต่างๆไอจีเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยสามารถตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นทาง Facebook ก็จะเป็นช่องชื่อว่า LAWIN นะครับผมเพจชื่อว่า LAWIN ก็
ค่ะ
LAWIN ตัวใหญ่
อืมค่ะ
ถ้าเป็น IG ก็จะเป็น LAWIN แล้วก็ LTP ครับผม
โอเคค่ะและนี่ก็คือเจ้าของเพลงเมื่อเธอเดินจากนะคะชื่อน้องLAWIN เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดให้ได้ฟังกันนะคะสำหรับที่คลื่นของเราแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้หวังว่ามีซิงเกิลต่อไปจะได้พูดคุยกันอีกครั้งนะคะ
ครับผม ได้ครับ
ค่ะแล้วก็มีโอกาสเชิญที่พัทยาด้วยเนาะ
<laughs> ได้ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณLAWINค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็คือเจ้าของเพลงที่เราเปิดให้ได้ฟังกันไปนะคะในช่วงที่จะพูดคุยกันนะคะชื่อน้องLAWINนะคะขอบคุณมากๆที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะและก็สามารถที่จะขอเพลงนะคะ